ทำไม
ทำไมหรอ
ยิงไม่โดนนั่นนะ อะไรนะ
Spazzing out Pluto, spazzing out Pluto, spazzing out.
กูอยู่กับลุงพล กูเต้นเต่าง้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอสัตว์เวลากูแรปทำมึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิไอสัตว์กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก้วก็ทำมึงตายดิสัตว์เวลากูแรปทำมึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิสัตว์ มาดิเอาดิในว่าของจริงมึงก็มาดิ ลองทีมาลองทีแนวพวกกระจอกกูอยากโดนตีนกูเล่งเข้าหัวแบบชิวๆกูยิงปืนจนเป็นตะคริวที่กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิลโอ้ยกูตบปลาชมวิวห้องตายไอ้ควายกลัวมึงทำไม่ได้กลัวมันไม่ง่ายที่จะแรปให้ได้กูบอกเลยสบายกูนั่งคุยกับยายว่าต้องทำให้ได้ก่อนที่กูจะตายกูต้องทำมันอีก เงินในกระเป๋ายังไม่มีกูไม่นอนจนตาลีกูไม่สนเฮียอะไรกูอยู่กับ16เย็ดแม่มึงเย็ดแม่มึงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึงจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องไม่มีมึงไอ้ควายกูไล่ไปอยู่กับตาลือกูซัดหน้ามึงจนตา